การพิมพ์และรายงานผลนะครับ ให้เข้าไปที่พิมพ์รายงานผลนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยส่วนปกเวลาเรียนตัวชี้วัด ผลการเรียนคุณลักษณะพึงประสงค์อาชีพวิเคราะห์ตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ประกาศผลสอบและก็เกณฑ์การวัดและประเมินผลนะครับ ในส่วนนี้เป็นการกำหนดหน้านะครับสมมติว่าตัวนี้เป็นหน้าที่หนึ่ง หน้าที่หนึ่งมีสามหน้าก็หนึ่ง สอง สามต่อไปก็เป็นหน้าที่สี่หน้าที่ห้า หก เจ็ด แปดนะครับส่วนคะแนน ตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้ตัวนี้ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ครับส่วนมากก็จะไม่ใช้กันนะครับ ลำดับแรกให้ไปดูที่ในส่วนปกก่อนนะครับ ในส่วนปก นี่นะครับเป็นส่วนปก โลโก้ก็จะมาแสดงตามที่เรากำหนดในช่วงแรกแล้วก็มีการตัดเกรดอะไรเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะถามว่าคุณต้องการสั่งพิมพ์หรือไม่ก็คือ no นะครับ ส่วนตัวนี้บันทึกเวลาเรียนเราก็ลองดูไปแล้วผลก็ดูไปแล้วคุณลักษณะพึงประสงค์ก็คือกดในส่วนนี้เลยนะครับ ส่วนต่อมาเรามาดูที่ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือโปรแกรมก็จะ คำนวณก็คือจาก ตัวชี้วัดผลการเรียนรู้นะครับในส่วนนี้ถ้าตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ในส่วนนี้ว่างก็จะไม่มีข้อมูลอะไรทั้งสิ้นเลยแต่ถ้ามีข้อมูลก็จะไม่ว่างนะครับ ต่อมาไปดูที่ ดูที่ ประกาศผลสอบนะครับดูประกาศผลสอบนิดนึงนะครับนี่คือในส่วนของประกาศผลสอบนะครับ นี่คือเป็นประกาศผลสอบนะครับ อาการที่คุณลักษณะพึงประสงค์กลายเป็นแฟลตแบบนี้ก็คือ ยังไม่มีผลการสอบนะครับ ข้อมูลก็เลยไม่เกิดขึ้นนะครับ ยังไม่มีผลการประเมิน แล้วก็โนเอาครับต่อมาไปดูที่เกณฑ์นะครับเกณฑ์ก็คือจะพิมพ์พิมพ์ก็ได้หรือไม่พิมพ์ก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานศึกษาจะกำหนดนะครับ แต่ว่าก็คือนี่ก็คือเป็นการพิมพ์รายงานนะครับ